สุดจัดประหลัดบอก หม้อน้ำอีกหนึ่งใบอยู่ด้านหลัง
เจ้าแล้วท่านนะครับน่าจะซื้อจากสาม
เอ๊ะ อย่างนี้เขาตัดกระบะหรือว่าเขาตัดกระซี
ชนกระบะชนกระบะ
ตัดกระบะล่นเข้าไป
ตัดตัดกระบะเข้าไปหนึ่งขอครับหาไปหนึ่งขอ
เหลือสี่ขอแล้วนี่
เหลือสี่ขอเป็นรถนอกไปเลย
อ่าฮะ
อ่า ปื๊ดกดรีโมทมา แล้วก็ง้างออก ง้างออกมาปื๊ด หม้อน้ำสองใบครับมาครับวันนี้จะรีวิวรถยกให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับโอ้โห รถยกครับ มีเดินหอบด้วย อือหือเครื่องเดิมเลยหรือเปล่าเนี่ย เครื่องเดิมไหมเครื่องเดิมเดินหอบได้ด้วยนะฮะ โอ้โหสุดจัดเลย ไมตี้ครับไมตี้ฮะนี่ครับดูเครื่องซะก่อนแหม อ๋อตามสั่งเลยใช่ไหม
มีของเล่น
กระดิกนิ้วปุ๊บตามสั่งเลยครับโอ้โหไมตี้ครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมไมตี้สวยๆหนึ่งคันครับนี่ครับ เป็นรถยกนะฮะอู่อ้วนโมดิฟายครับรถยกนี่ สุดยอด ดูครับมีเทอร์โบใหม่
เทพนะ
เป้ยเครื่องเดิมเขาไหมเนี่ย
เดิมครับแต่เดิมรุ่นไหนไม่รู้
เครื่อง
แอล ครับ
เครื่อง ห้า แอล
สามพันเทอร์โบ
เดิมไทเกอร์สิพี่
ห้า แอล สามพันเทอร์โบ เปลี่ยนเทอร์โบมาใหม่ โอ้ยดูดิ สวยงามมากเก็บห้องเครื่องอย่างดีเลยนะฮะ
ครึ่งโลก
หม้อน้ำเดิม
มีไฮไลท์ไฮไลท์หมอน้ำเดิมมีไฮไลท์
แต่มีอยู่ข้างหลังอีกหนึ่งลูก โอ้โห ใส่อินเตอร์ลูกเบลเลอร์เลยครับ
ใครเห็นแล้วก็รถแข่ง
ไมตี้ครับไมตี้
ข้างหน้านี้นะ
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถสวยๆนะฮะปรับแต่งสวยๆ
พี่พี่ทำอย่างนี้ถูกต้องนะผมชอบ
อือหือเก็บห้องเครื่องอย่างสวยเลยครับนี่ฮะ
ขับประมาณสิบห้าผมก็เปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนเกียร์ฟอร์ดแล้ว
เป็นเขาใหม่แจ๋ว นี่ครับ ไมตี้ครับไมตี้ สวยสะอาดนะฮะคันนี้ ล้อหน้าขอบเดิมนะครับเป็น แม็กสิบห้า แม็กตัวนี้น่าจะเป็นของวีโก้ครับนี่จะให้เพื่อนๆได้ดูนะ
รถดิฟไหม
สุดจัดประหลัดบอก หม้อน้ำอีกหนึ่งใบอยู่ด้านหลัง
เจ้าแล้วท่านนะครับ
คันแข่งของมือมือหนึ่งอ่ะ
เออ
เอาเอาคันนี้ยกเลย
ดูสิ
ใช่ครับทำแป้น
แผงแอร์อยู่ด้านหลังเหมือนกัน
แป้นเฉพาะคันนั้นเลย
นี่เดี๋ยวเราจะอะไรเราไปรับจ้าง
นะฮะ ใช้แผงแอร์อยู่ด้านหลังเพราะพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเขาก็เลยใช้พื้นที่ด้านหลังได้แบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้ครับ
นะมารับ
ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดยก
ดีทาเนี่ย
โอ้โห ชุดยก
ติดยา
ดูดิ
เอาติดท่อ
ข้างหลังก็เป็น ขอบสิบห้า
แต่ยังมี
แต่
ปีปีเก่าหน่อยปี
ช่วงหลังนี้เขา
วิ่งไงพี่แล้ว
ดัดแปลงนะครับนะฮะดัดแปลงก็คือตัดให้สั้นลง
เรื่องแพงด้วยเป็นห้าร้อย
ตัดกระบะย่นนิดนึง เพราะว่าปกติกระบะก็จะยาว
แต่ราคา
นะเเลยเนี่ย
เอ๊ะ
น่าจะซื้อจากสาม
อย่างนี้เขาตัดกระบะหรือว่าเขาตัดกระซี
ตัด
ลงกระบะลงกระบะ
ตัดกระบะล่นเข้าไป
ตัดตัดกระบะเข้าไปหนึ่งขอครับหาไปหนึ่งขอ
เหลือสี่ขอแล้วนี่
เหลือสี่ขอเป็นรถนอกไปเลย
อ่า
อ่าตัดกระบะเข้าไปนะฮะ
ใช่สี่ขอแล้ว
แจ๋วมาก
เกิดอะไรขึ้นยกล้อ
มันมันยาวหน้ามันจะยก
ดู อื้อหือ
หนัก ท้ายจัด
รถยกครับ นี่ฮะ
เพราะมันวางคานกับตรงแนวเขาอะครับยิ่งถ้ายิ่ง
ช่างอ้วนใครใครวางมาให้หรือวางเอง
ท้าย
อันเนี้ย
อันนี้ไปต่อที่เลยครับแล้วก็กลับมาแก้ที่จันทร์
หมดเท่าไหร่ชุดยกเนี่ย
<laughs> ชุดยกหมดประมาณ
เอาราคาทั่วไปเลย
ประมาณเท่าไหร่ชุดยกเนี่ย
ห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นกว่าบาท โอ้ ห้าหมื่นกว่าบาท เวลาจะยกเราก็ตีกลับมาฝั่งนี้เหรอ
ใช่ครับจะมีเป็นรีโมท รีโมทกดแล้วแขนขาแขนแขนจะลงเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้คือ อ๋อ นี่คือแขนสามารถลงมานี่ เพราะนั้นเราก็เก็บขึ้นไปอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ รถยกครับ แหม เพิ่งได้เห็น เพิ่งได้มีโอกาสรีวิว อ่ะ ไหนลองดูหน่อยที่ว่า เวลาเขาจะยกเนี่ยเขาทำยังไง ขอชมหน่อย <laughs> ใช้มอเตอร์เนาะ อันนี้เขาเรียกว่า winch ป่ะ
วินครับ
ใช้ winch มอเตอร์เลย ดู แบตลูกเบลเลอร์เลย สาม เค ครับ เอ็น หนึ่งร้อยยี่สิบ
ของคอด้วยโคตรเท่อะ
มาอยากรู้เหมือนกันนะฮะ อ๋อ ใช้รีโมทคอนโทรลเอาเลย
มีสายเป็นสายด้วยแล้วก็มีรีโมทด้วย
ใช้สาย ใช้สายหรือใช้รีโมทก็มี มันเป็น winch นะครับ ปื๊ดกดรีโมทมา แล้วก็ง้างออก ง้างออกมาปื๊ด ทีนี้ก็เอาตัวนี้ถอยเข้าไปในในรถที่เราจะลาก
ใช่ครับ จะมีพวกแบบ จะมีเครื่องมือเสียบอย่างนี้ได้ครับ
อ๋อ
เวลาแบบรถรถรุ่นเก่ามีเป็นหูลากก็ถอด นี้ออก
อ๋อครับผม
แล้วก็ล้องคล้องได้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อตัวนี้จะเราเราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยอีกหน่อยนึงอ่ะก็แล้วแต่รถรุ่นบางรุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่รุ่นเก่ารุ่นเก่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เราก็คล้องก็ล็อกเลย
อืมแล้วถ้าเกิดลากข้างหลังล่ะ
ลากข้าง
ลากข้างหลังเราจะเกี่ยวอะไรครับอย่างเงี้ย
บางทีถ้าเกิดข้างหลังต้องต้องเสียบ มันจะมีชุดเสียบหูแหนบครับ
อ๋อ
เสียบหูแหนบ
เวลาเรายกข้างหลังอะนะ ยกยกหลังรถอะนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็สามารถดึงเข้าดึงออกได้
ใช่ครับแล้วก็มีช้อนล้อได้เวลายกรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ช้อนล้อได้เลย
อ๋อ อุปกรณ์เราจะมีช้อนล้อได้ด้วย
ครับ ช้อนล้อได้
โอ้ คันนี้ปรับแต่งมาพอสมควรเลย แต่ผมแปลกใจอยู่อย่างทำไมหม้อน้ำจะต้องมีสองลูกครับ
เอาเผื่อครับเผื่อบางทีดันเขา
ใช่ไหม คือรถรุ่นเก่านี่คือส่วนมากเขาจะต้องแก้ความร้อนให้จบ
ครับบางทีดันเขา ติดบูทติดบูทยาวๆอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้ร้อนมาก
แล้วมันทำงานยังไงอ่ะคือกดสวิตช์ไหมหรือว่า
ใช่ครับมีสวิตช์แยก
อ๋อ
แต่ธรรมดาลูกเดียวมันก็ไม่ค่อยร้อนแล้วนะครับแต่บางทีดันเขาเราก็กดเผื่อไว้
อืม
เผื่อความร้อนมันขึ้นสูงแล้วก็เปิดเปิดอีกลูกชุดหลังจะทำงานเลยครับ
อืม อ๋อแต่ปกติก็คือน้ำมันมาเวียนอยู่แล้วแต่เราไม่ได้เปิดพัดลมหรือยังไง
ใช่ครับถ้าเกิดเปิดลูกเดียวมันก็จะเวียนแต่ข้างหน้า
อืม
พอเปิดลูกพอพอเปิดลูกหลังปุ๊บมันจะมีปั๊มน้ำอีกตัวคราวนี้มันจะวนทั้งสองลูกถึงกันเลย
อ๋อหมายความว่ามันใช้งานแค่ลูกเดียวก่อนแต่ถ้าเราจะเปิดสวิตช์ก็คือลูกนี้มันก็จะทำงานอีก
ก็ได้ครับ ทำงานด้วย
อีกด้วยอ๋อ
กลายเป็นพัดลมสามตัวเลยครับนี่ครับ จบจบครับ
อืม
ดันเขาดัน
เอาไว้เอา
ดันเขาอยู่หกสิบเองครับความร้อน
โอ้โห ถือว่าแก้ความร้อนได้เยี่ยมเลยนะฮะอืมเขามีหม้อน้ำสองลูกนะครับนะฮะ นี่ มีระบบในการต่อ คันนี้สวยมากเลยโหทรงกระซียังเลี่ยมเลยครับ ดูดิ ปั๊มสายครับปั๊มสาย รถเก่าแต่งให้ดูดีก็เร้าใจอย่างนี้หมดปัญหาเรื่อง น้ำร้อนเลยนะฮะความร้อนใช้ปกติแค่หกสิบฝาเอง โอ้โหแน่นอนจริงๆนะฮะไอเดียเจ๋งมากเลยนะครับรถรุ่นเก่าส่วนมากเขาก็จะกลัวกันเรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำ น้ำร้อนนะฮะถ้าน้ำมันร้อนจัดเนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้เครื่องฮีทได้นะครับ สวยงามนี่เห็นไหม รถยกครับเห็นไหมครับอุปกรณ์ของเขาก็ปรับแต่งประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็จะมีวินมีแบตเตอรี่ใหญ่ มีหม้อน้ำอยู่ฝั่งนี้ มีไฟวิบวับติดไปนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูรถยกบ้างนะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนานาของเขานะครับเป็นอุปกรณ์เสริมเนาะจะมีโซ่ มีเหล็กเอาไว้สำหรับยกเสียบอะไรก็ว่ากันไป นี่ดู ใช้สลิง เพิ่งได้เห็นใกล้ๆนะฮะแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสรีวิวรถยกเป็นคันแรกเลยก็ว่าได้นะครับขอดูช่วงล่างนิดนึงเขาจะเสริมแหนบนิดนึงนะครับนะเสริมแหนบประมาณสี่แผ่นครับมีของเดิมช้อนอีกหนึ่งแผ่นเป็นห้าแผ่นนะครับ เสริมแหนบไปนิดนึงนะครับเพื่อ เวลา เราไปยกรถเนี่ยนะครับน้ำหนักมันจะลงมาอยู่ที่รถเราด้วยเขาก็เปลี่ยนตรงเตง ให้ตรงเตงสูงนิดนึงนะครับแล้วก็ ใช้เสริมแหนบเข้าไป เพราะว่าอุปกรณ์ในการยกมันก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ ขอแย่ดูเข้าไปไกลๆตรงนี้นี่ครับโอ้โหคานบน เขาก็จะสร้างคานใหม่ติดกับคัสซีเลยนะฮะ สร้างคานติดกับคัสซี นี่เห็นไหมครับ เชื่อมไปเลยนะครับนะเชื่อมติดกับคัสซีไปเลย สวยงามครับทำคานให้แข็งแรงนะครับนะคานหลักๆเลยก็จะอยู่ที่คัสซีนะครับเนี่ย ดามติดไปกับคัสซีไปเลย สวยงามแหม่ ทุกอย่างต้องแข็งแรงแล้วก็บึกบึน นี่ฮะ รถยกเท่เลยครับคันนี้ครับ ก็ดัดแปลงกันนิดนึงนะฮะเพื่อให้เหมาะแก่การใช้งาน แต่ว่าหลักๆเลยคือผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูการปรับแต่งนะฮะเขาบอกว่ารถรุ่นเก่าเนี่ย จำเป็นมากๆที่จะต้องทำให้จบเรื่องความร้อนนะครับ
สั้นนะต้องแบบนี้แทง
ซึ่งหม้อน้ำสองลูกเนี่ย ก็มีพัดลมอยู่ด้วยนะครับ
ที่ไหนได้มา
ลูกแรก ก็มีอยู่ด้านหน้าลูกหลังนี่ก็คือเอาไว้สำหรับเวลาที่ ดันเขาดันเนินร้อนๆเนี่ยนะเปิดลูกหลังช่วยด้วยก็จะดี
ต้องเอาน้ำอยู่
เป็นการต่อนี่ครับ โอ้อันนี้คือเป็นวาล์ว
ปั๊มน้ำครับ
อ๋ออันนี้คือปั๊ม
ครับ
เอาแล้วเขาจะต่อพ่วงจากตรงนี้ไปตรงไหนอ่ะคือ
มันก็ต่อมาจากข้างหน้า
ต่อมาจากข้างหน้าเหมือนกัน
คือเวลาเปิดปุ๊บวาล์วน้ำวาล์วน้ำถึงจะเปิดให้น้ำผ่านทำงาน
อ๋อวาล์วน้ำเป็นตัวปิดกั้นไว้
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าเราอยากใช้ลูกหลังเพื่อระบายความร้อนอีกเราก็สามารถที่จะเปิดสวิตช์
ใช่
ให้ปั๊มน้ำทำงานเพื่อจะเอาน้ำมาเวียนในนี้โอ้สุดยอด
ใช่ พอเวลาเปิดปุ๊บปั๊มน้ำทำงานพัดลมทำงานพร้อมกันเลย
ครับผมอ๋อ
ถ้าปิดถ้าปิดสวิตช์ก็คือลูกเดียว
อ๋อ โอ้โห เคยวิ่งแล้วลองเปิดดูไหมความร้อนมันมันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าวิ่งเหยียบๆหน่อยลูกเดียวก็อยู่แปดสิบครับพอเปิดสองลูกเหลือเหลือหกสิบอะหาย
เหลือหกสิบใช่ไหมฮะ
หายไปยี่สิบเลยครับ
โอ้โห นี่แหละนะฮะเนี่ยเรื่องการแก้ความร้อนสำหรับรถรุ่นเก่าๆนะ
ถ้าเกิดฝนตกสี่สิบ
อ่ามันต้องไปเจ๊งเลย
ขอถามหน่อย ประมาณเท่าไหร่ครับแก้มาหมายถึงว่าเพิ่มมาเนี่ยหม้อน้ำลูกหนึ่งแล้วก็พัดลม
หม้อน้ำ
แล้วก็ต่อระบบใหม่เลยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ประมาณ ประมาณแปดพันครับประมาณแปดพันเพราะ
คือ
เพราะหม้อน้ำก็เกือบเกือบหกพันแล้ว
อืม
แล้วก็มีมีท่อเลสนะครับท่อเลสท่อเล็กต่อต่อจากตรงนี้ไปเอ้ท่อท่อท่อยางเนี่ย
อ๋อ
ต่อจากสองเส้นตรงนี้ไป
อ๋อเราต่อจากตรงนี้เขาเลยนะฮะนี่ครับ
ครับใช่ครับ
เราต่อแยกจากตรงนี้ไปท่อท่อชิ้นนี้ก็คือเป็นท่อที่จะไปข้างหลัง
ใช่ครับ
อ๋อ
ตาดามันก็มันก็เป็นตาน้ำอยู่แล้วแต่ส่วนมากเขาจะเป็นยางอุดไว้นะ
อ่าครับผม
เป็นยางอุดไว้ มันก็ต่อจากตรงนี้ไปแล้วก็
อืม ก็ประมาณ หม้อน้ำด้วยล่ะราคา
ครับรวมหม้อหม้อน้ำก็เกือบหกพันเนี่ยค่าอะไรพวกนี้อีกประมาณสองพัน
ก็ไม่ถึงหมื่นนะจบทำมาจากไหนเอ่ย
ครับ ทำมาจากช่างวุฒิครับ
ช่างวุฒิ
ช่างวุฒิเซอร์วิส
อืมช่างวุฒิเซอร์วิสนะฮะจบเลยครับโอ้โหการแก้ปัญหาความร้อนได้
พอท่อน พอท่อนนี่จะขึ้นข้างหลังเป็นเลส
เป็นเลดยาวไปเลยเนาะเราก็ลากเลดยาวไปใต้ท้องได้เอาแล้วครับนะฮะวันนี้พาเพื่อนๆมาชมรถไมตี้ครับเครื่องก็ยกใหม่แล้วแรงด้วยเกาะเทอร์โบเทอร์โบของอะไรเอ่ย
เป็นเลสยาวไปเลยครับ โครงหน้าโครงหน้า สาม เอส ครับ
ของหน้า สาม เอส
ข้างหลังโครงเดิมครับ
ข้างหลังคงเดิมนะฮะ
พอถ้าเกิดพอพอเกิดเอาใหญ่ไปเดี๋ยว
ดันไม่ไหว
ครับรอรอบ
รอรอบไม่ชอบรอใช่ไหมฮะโอ้เขาแต่งสวยนะฮะคันนี้ครับเอาละครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนๆมาชมรถไมตี้นะฮะเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วก็
<laughs> ใช่ครับ
ใช้หม้อน้ำเกาะเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะฮะไฮไลท์คือผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูนะว่า รถคันนี้นะครับเขาปรับแต่งและเขาเน้นเรื่องการใช้งานคำว่าวิ่งแล้วร้อนเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะถ้าวิ่งแล้วร้อนจัดๆเนี่ยฮะทำให้เครื่องยนต์เราสึกหรอไวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งแล้วเครื่องเย็นเนี่ยนะครับหรือว่าความร้อนไม่เยอะความร้อนไม่สะสมเยอะเนี่ยมันจะทำให้เครื่องเราอยู่ทนนะครับรถรุ่นเก่าๆเขาจึงกลัวอย่างเดียวนะฮะผมไปเจอมาหลายคันแล้วนะฮะรวมทั้งรถดำหลายคันเลยเหมือนกันที่ก็อยากจะแก้เกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับนะฮะก็ลองมาชมคลิปนี้นะครับ วางหม้อน้ำเพิ่มอีกหนึ่งนะฮะวางระบบหม้อน้ำใหม่ เพิ่มอีกหนึ่งลูก มันจะช่วยให้เย็นเจี๊ยบไปเลยหรือว่าเย็นอยู่ประมาณหกสิบกว่าๆได้สบายถ้าไปใช้งานหนักๆก็ผมว่าไม่น่าจะเกินแปดสิบ นะฮะดันมากๆไม่น่าจะเกินแปดเก้าสิบก็โอเคแล้วนะฮะแล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์ของรถยกนะครับ ก็ปรับแต่งมาประมาณ ห้าหมื่น อ่า ครับก็มีที่ปรับแต่งนะครับนะฮะเอาไว้สำหรับยกรถนะฮะใครรถส่งรถเสียก็ โทรได้นะครับโทรได้เบอร์นี้เลย
โทรหาบอกให้มาลองเรือหลองวัดละ
ช่างอ้วนช่างอ้วนทำรถยกด้วยคือสามารถที่จะใครโทรมาให้เราไปยกก็ยกได้
ใช่ครับเพราะเพราะผมที่บ้านเปิดเป็นอู่ทำสีรถนะ
อ๋อ อ๋อเปิดทำอู่สีรถแล้วเราก็ทำรถยกด้วย
ใช่บางทีรถลูกค้าเสียเราก็ไปยกเข้าอู่ฟรีเลย
พิกัดอยู่แถวไหนอะ
อำเภอมะขามครับ
อำเภอมะขามนะครับนะฮะใครอยู่แถวจันทบุรีนะครับนะฮะหรือว่าแถวแถวมะขามก็โทรได้นะครับ อยากให้รถยกไปยกอ่ะใครใครหลับ <laughs> เครื่องใครหลับเครื่องใครไส้แตกก็บอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวไปยกให้นะครับโอเคนะครับวันนี้พาเพื่อนมาดูรถยกหนึ่งคันนะฮะพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนมาใหม่แล้วก็การปรับแต่งใส่หม้อน้ำสองลูกถือว่าเป็น ลักษณะที่ น่าสนใจเลยนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยสำหรับคนที่รักรถนะฮะคนที่ใช้งานรถเป็นประจำแล้วก็รถรุ่นเก่าเนี่ยมันจะจบด้วยการแก้ปัญหาใส่หม้อน้ำเพิ่มเข้าไป นะครับดูแลเครื่องยนต์ให้ดีถ้าระบบ น้ำดีน้ำมันเครื่องดี ทุกอย่างเขาก็จะไปได้สวยชอบจริงๆกับลูกนี้เอาให้ดูอีกรอบนึงนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
คุยต่อวันนี้ครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ